สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำหมกหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอกไก่ มีหน่อไม้ แล้วก็มีเห็ด ผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม น้ำใบย่านาง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ซอสหอยนางรม น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลาผงปรุงรส ส่วนนี้ก็เป็นพริกแกงนะคะ ก็จะมีพริกจินดากระเทียมหอมแดงนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาขูดหน่อไม้นะคะ ใช้ส้อมค่ะ ขูดเป็นเส้นหรือใครจะใช้ไม้ก็ได้นะ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะ ขูดให้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะ ไม่ต้องเส้นเล็กมาก ประมาณนี้ค่ะ ยาวไปก็ให้เราตัดครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำมาต้มค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็นำไปล้างอีกรอบนึงนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็นำไปล้างอีกรอบนึงค่ะ หั่นผักไว้ค่ะ ผักชีลาวค่ะ หั่นเป็นท่อนยาวๆ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นั้นก็พักไว้ค่ะ ต้นหอมเราก็หั่นแล้วนะ หั่นท่อนยาวๆเหมือนกัน ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็เป็นใบแมงลักค่ะ เด็ด บ้านติดถนนนะคะ จากนั้นก็ทุกอย่างล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พอเดือดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ นำไปล้างนะคะ นำไปล้างน้ำออกนะ น้ำเหลืองๆนำไปล้างออกค่ะ จากนั้นให้เรานำไก่ลงไปรวนแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ ถ้าใส่หมูสามชั้นก็ไม่ต้องลงไปรวนนะคะ เราก็ผสมได้เลย แค่นี้ค่ะ จากนั้นใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ นี่เราปิดแก๊สก่อนนะคะ ผสมเครื่องก่อน หน่อไม้ จากนั้นก็จะเป็นเห็ดค่ะ จะเป็นเห็ดเข็มทองก็ได้นะ พริกแกงที่โขลกไว้ค่ะ เราจะใช้มือคลุกนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุก ซอสหอยนางรม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำใบย่านาง จากนั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ นำไปโขลก น้ำแกงจะได้ข้นนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ผักค่ะ ต้นหอม ผักชีลาว ใบแมงลัก จากนั้นจุดแก๊สค่ะ ปิดฝาค่ะ ไฟอ่อนนะคะ รอจนกว่าจะสุกค่ะ ค่ะ จากนั้นเปิดฝาคนค่ะ เปิดฝาคนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก้นหม้อนะ จากนั้นปิดฝาต่อค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะ นี่ก็สุกดีแล้วนะคะ น่าทานมาก ข้นกำลังดี ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ